ให้รจนานั้นได้รู้เข้าใจ อนาคตอันไม่ใกล้ไม่ไกลพลังงานที่เราใช้นั้นจะไม่มี อยากให้มาร่วมด้วยช่วยกันมาผูกสัมพันธ์มาผูกมิตรไมตรี มาช่วยกันค้นหาวิธีอนุรักษ์พลังงานนี้ให้มีใช้นาน วิธีการนี้มีมากหลากหลายเพียงเราร่วมใจร่วมมือประสาน ก็จะออกนอกบ้านทำงานเปิดรางไฟนั้นดูให้ดีๆว่าเราปิดหรือเปิดทิ้งไว้ว่าเราปิดหรือเปิดทิ้งไว้แต่ถ้าหากเลิกใช้ก็ให้ปิดทันทีเดินทางระยะใกล้ไม่ไกลก็ให้เราเดินไปนั้นดูเข้าทีหรือจะขี่รถจักรยานแทนมอไซค์นั้นแสนมาดแมนดูดีแต่ถ้าหากเดินทางไกลๆจำเป็นต้องใช้รถยนต์ขับขี่ก็พยายามไปคันเดียวกันจะได้ใช้น้ำมันคุ้มค่าพอดี พี่พูดมาก็ค่อนข้างมากแล้วมีสิ่งก่อนแจวอยากบอกคนดีอยากขอร้องรจนาเลือกพี่เพราะพี่เป็นคนดีมีรักแบบพอเพียงไม่หลายใจและไม่เจ้าชู้จะอยู่เคียงคู่จนชั่วชีวีจะพาน้องอนุรักษ์พลังงานให้บ้านเมืองเรานั้นน่าอยู่ดูดีรจนาจ๋า
จ๋า
มองหน้าพี่ รจนาจ๋า
จ๋า
สบตากับพี่ มารับคนคนนี้มาเป็นคนของใจ
เราไปกันเถอะอุ้ยเดี๋ยวก่อนสิลูกรจนาไปไหนจ้ายังไม่ถูกเวลาแหม เพิ่งเปิดเผยจริงๆจ้ะลูกไม่จำเป็นนั่งก่อนสิจ้ะลูกลูกลืมเพคะ